สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักหลักการและการทำงานของเครื่อง XRF ที่อมตะสยามเรามีให้บริการกันครับ ไปชมกันเลยครับ
เมื่อวางตัวอย่างบนแท่นตรวจและกดให้เครื่องทำงาน เครื่องจะปล่อยรังสี X ไปกระทบกับอะตอมของตัวอย่าง เช่น อะตอมของเนื้อพระเครื่อง อะตอมของโลหะ หรืออะตอมของดิน โดยอะตอมของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ จะมีโครงสร้างที่ประกอบด้วยอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่รอบนิวเคลียส ในระดับพลังงานที่แน่นอนค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าชั้นพลังงานค่ะ โดยชั้นที่อยู่ใกล้แกนกลางจะมีพลังงานต่ำที่สุดค่ะ เมื่อรังสี X จากเครื่องตกกระทบกับอะตอมของตัวอย่าง จะเกิดการถ่ายเทพลังงาน จนทำให้อิเล็กตรอนในชั้นพลังงานใกล้แกนกลางเนี่ยถูกดีดออกไป แล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างขึ้นค่ะ จากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนจากชั้นพลังงานที่สูงกว่าจะกระโดดลงมาแทนที่ และการที่อิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงานเนี่ยค่ะ จะทำให้เกิดการปลดปล่อยรังสี X ออกมา เมื่อรังสี X จากเครื่องตกกระทบกับอะตอมของตัวอย่างนะคะ จะเกิดการถ่ายเทพลังงาน จนทำให้อิเล็กตรอนในชั้นพลังงานใกล้แกนกลางเนี่ยถูกดีดออก แล้วก็เกิดช่องว่างขึ้นค่ะ จากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนจากชั้นพลังงานที่สูงกว่าจะกระโดดลงมาแทนที่ในช่องว่างนั้นค่ะ การที่อิเล็กตรอนเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงานจะทำให้เกิดการปลดปล่อยรังสี X ออกมาค่ะ ซึ่งพลังงานของรังสี X ที่ปล่อยออกมาจะมีค่าเฉพาะสำหรับธาตุแต่ละชนิด เปรียบเสมือนเป็นรหัสประจำตัวของธาตุนั้นๆค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เครื่องจะวัดพลังงานและความเข้มของรังสีที่ปลดปล่อยออกมา แล้วแสดงผลออกมาเป็นสเปกตรัมค่ะ ทำให้เราทราบได้ว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมีธาตุอะไรบ้าง และแต่ละธาตุมีปริมาณมากน้อยเพียงใดค่ะ
โดยจุดเด่นของเครื่อง XRF คือ ไม่ทำลายตัวอย่าง ตรวจวิเคราะห์ได้หลายธาตุพร้อมกันในเวลาเดียว วิเคราะห์ผลรวดเร็ว และใช้งานกับวัสดุได้หลากหลาย เช่น โลหะ เซรามิก แก้ว ดิน หิน ธาตุที่ตรวจได้ เช่น ทอง เงิน ทองแดง ตะกั่ว ดีบุก สังกะสี เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ บิสมัท แพลทินัม พาลาเดียม ไทเทเนียม อลูมิเนียม ซิลิคอน แคลเซียม